อำเภอเมืองตรัง ได้นำพี่น้องทหารผ่านศึกอำเภอเมืองตรัง อำเภอนาโยง อำเภอกันตัง อำเภอย่านตาขาว พี่น้องฝ่ายท้องถิ่นและพี่น้องฝ่ายท้องที่ตลอดจนไปถึงเจ้าหน้าที่ นักรบผู้กล้าแห่งสงครามมหาเอเชียบูรพาขอต้อนรับสู่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรัง ครับผม
ครับ รอกันนานไหมครับทุกคนครับ มานานไหมมารอนานไหม ไม่นานไม่นานครับเที่ยงแล้ว ก็ ดีใจนะครับก็ มาเมืองตรังก็ถือว่า กลับมาบ้านเกิดนะครับผมเองก็คนตรัง นะครับประมาณ11 ปีแล้วนะครับ ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ปัจจุบันก็คงอายุ99ครับน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับคุณลุงวิทูลที่มาเยี่ยม เนื่องจากว่าอยู่ในสงครามมหาเอเชียบูรพาเช่นเดียวกันท่านก็ ผมเองก็เกิดมาใน ครอบครัวของทหารผ่านศึกนะครับแล้วก็ได้ รับการดูแล รับการสงเคราะห์ นะครับก็อยู่ในพื้นที่ของทัพภาคที่ 4 มาตลอด นะครับแล้วก็เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้รับพระ มหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นะครับพวกเรา ช่วงเวลาที่เหมาะสม ก็ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ได้มาเยี่ยม ที่ มา สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ มีงานสำคัญอะไรต่างๆก็ ยินดีครับยินดีที่จะ มาร่วมงาน
ย่างนี่เลย
ยังบัดยันใจกับบ้าน
ก็แล้วได้ คือไง 76กันนะ แรงแค่ โอ้โจลุนครับโดนแรงนะ แกงอะไรนะ
มาครับ เอาโซ่ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 ครับ คุณวีรภาพรัตนาศักดิ์มาเยี่ยมวันนี้
ลงตะปากได้ ลงตะปาก ได้ยิบล่ามเลย ก็รับเหตุอะไรก็
มทบ ตัดเด็ก นี่สมัยสงคราม เด็กไม้เสียบูรพา ใช่ไหมครับ ใช่ไหมสงครามไม้เสียบูรพา
วันนี้มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยม
ตาอย่าเพิ่งรับตา รับเงินก่อนรับเงินตัวเที่ยง
เงินอยู่เยี่ยมแล้วนี่มีเงินอยู่เยี่ยมแล้ว
วางวัวตังก่อนวางวัวตัง รับข้องเยี่ยมจากพ่อบอกก่อนค่ะ
รับกล้องครับ
รับข้องเยี่ยมก่อนค่ะ
เอาเบียร์
เอาเบียร์
เบียร์
เบียร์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 
โอ้ดู
เบียร์เบียร์ นี่กล้องนี่กล้อง เบียร์เบียร์
เรียบร้อยครับ
นี่ไปบำรุงกำลัง ของฟ้าของฟ้า ของฟ้าของฟ้า
พร้อมครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ มองกล้องใหญ่นะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ก็ ในฐานะที่ผมเอง รับผิดชอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 และก็ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตกระบี่ ซึ่ง มีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังกระบี่พังงาและก็ภูเก็ต นะครับก็ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียน พี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่ เนื่องในโอกาสวัน ทหารผ่านศึกนะครับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ ในการเยี่ยมเยียนนั้นจริงๆก็มีการเยี่ยมเยียนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับโดยสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับซึ่งในตัวผมเองนั้นก็ พยายามจะ หาโอกาสมาเยี่ยมในห้วงระยะเวลาที่เหมาะสมอย่างเช่นวันนี้ก็มาเยี่ยมคุณลุง วิทูล นะครับซึ่งอายุปัจจุบันก็101 ปีนะครับ101 ปีท่านเป็น ทหารผ่านศึกสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ซึ่งจริงๆ ก็ ผม ในตัวผมเองก็เป็นบุตรของทหารผ่านศึก นะครับคุณพ่อผมก็เป็นพลทหารในสงครามเดียวกันกับคุณลุงวิทูล นะครับถ้าคุณพ่อผมมีชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อผมก็ประมาณ99 ปี99 ปีแต่ว่าคุณพ่อผมเสียชีวิตไปแล้วเพราะนั้น เรื่องเกี่ยวกับ ความสำคัญของทหารผ่านศึกนั้น ผมเข้าใจผมระลึกผม ได้รับรู้รับทราบตั้งแต่ผมเกิดมานะครับผมเกิดมาก็เกิดมาในครอบครัวทหารผ่านศึก เห็นความสำคัญของทหารผ่านศึกที่ผ่าน สงครามผ่านสมรภูมิต่างๆมา แล้วก็เมื่อมีโอกาสมา รับหน้าที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทหนึ่งที่ผมได้มาเข้ามาช่วยเหลือได้มาดูแลในการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกให้ได้รับสิทธิ์ต่างๆให้ได้รับการช่วยเหลือและก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็มีปัญหาติดขัดอย่างไรก็เราก็จะมีทางหัวหน้ารองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตกระบี่นะครับที่จะเป็นผู้ดูแลตามระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆก็จะมาเยี่ยมเยียนมารับทราบปัญหาและก็นำปัญหาไปสู่การแก้ไขต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกทุกๆท่านนะครับเนื่องในโอกาสวันทหารผ่านศึกที่จะถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะครับก็ ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนได้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกทั้งหลายเหล่านี้ด้วยครับขอบคุณครับ แข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่ ยังอยู่ได้อีกหลายปี